สวัสดีครับ วันนี้เรามาภารกิจพานักเตะเข้าบ้าน ก็หลังจากงานประกวดจบไปนะครับเราเริ่มทยอยเอาปลานะครับกลับเข้า บ้านเราก็ไปกักโรคไล่ยาเหมือนเดิมอย่างทุกๆ ครั้งที่เราทำกันนะครับแล้วก็จะเน้นย้ำกับทุกๆ ครั้งด้วยว่าถ้าเราเอาปลาใหม่เข้าบ้านนะครับ ควรกักโรคใช้ยาอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ท่านอย่างที่เราเคยคุยกันทุกครั้งสมมติว่าโอเคท่านถนัดใช้ยาอะไรท่านก็ใช้อันนั้นไปนะครับสูตรการกักโรคก็แล้วแต่ท่านว่าท่านใช้แบบไหนนะครับก็ขอให้ใช้ทุกๆ ครั้งเหมือนเดิมหรือท่านที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะกักโรคอะไรก็ มีอะไรก็ inbox ไลน์มาถามเราได้นะครับ
สอบถามได้นะครับ
เราจะได้
แล้วก็
ให้คำแนะนำได้ถูกต้อง
ใช่ให้คำแนะนำตลอดครับ
นะครับผมไม่ได้ซื้อของเราไม่ได้เป็นลูกค้าเราก็ถามเข้ามาได้นะครับเราก็ยินดีตอบแต่ว่าตอนนี้
Okay.
เรา ไปคุยกับ ท่านเจ้าของฟาร์มดีกว่าว่า มีอะไรอัปเดตนะครับมีอะไรอัปเดตเพิ่มมากยิ่งขึ้นกับ ฟาร์มแห่งนี้แล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในอนาคตกับเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเจ้าของฟาร์มดีกว่า
ดีกว่า คุยกันเลย
สวัสดีครับป๊อปครับ
สวัสดีครับพี่อันครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเจ้าของฟาร์มรูปหล่อกว่าเราเยอะ <laughs> วันนี้คืออย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้ครับว่า มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฟาร์มป๊อป
ครับ
นะครับผมให้ป๊อปบอกเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเช่นจะเอาปลาใหม่เข้ามาเพิ่มไหมหรือจะมีอะไรยังไงอ่ะป๊อปสาธยายเลย
ครับก็ คลิปที่แล้วนะครับที่ทางพี่อั้นนะครับแล้วก็ทีมงานเข้ามาครับก็คือได้มีการพูดคุยว่าเดี๋ยวมีการย้ายไปที่ฟาร์มใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ฟาร์มใหม่ก็เสร็จแล้วครับก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายปลา
ครับผม ฮะ
จากที่เดิมไปที่ใหม่นะครับซึ่งที่ใหม่เนี่ยก็ เป็นโรงเรือนขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ปลาเนี่ยเราก็จะมีการคัดแยก
ครับ
นะครับว่า เกรดนี้เกรดนี้ซึ่งเดี๋ยวตอนที่ทุกอย่างย้ายไปเสร็จสิ้นนะครับก็จะมีการ จัดกิจกรรมให้เข้าไป เลือกปลาแล้วอาจจะมีของแถมเป็นปลาเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างมากมายเลยครับ
อ๋อ ถ้ามีของแถมเมื่อไหร่เรียกพี่
ครับ
พี่ไปพร้อมของแถม ของเสียตังค์ไม่ต้องเรียก
<laughs> ครับซึ่งนอกจากนั้นครับเราก็จะมีการ แนะนำแอปพลิเคชันที่ทางเราพัฒนากันขึ้นมาครับก็เป็นแอปพลิเคชันสำหรับประมูล
ครับผม
ครับแล้วก็แอปพลิเคชันสำหรับผู้เลี้ยงด้วยครับว่า
ฮะ
จะมีอะไรน่าติดตามเดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับว่าแอปตัวนี้จะช่วยให้ผู้เลี้ยง ในด้านไหนได้บ้าง
ก็อย่างนี้แว่วๆมาอีกอย่างหนึ่งคือ ฟาร์มที่นู่นโรงเรือนที่นู่น คือถอดญี่ปุ่นมาเลย
ใช่ครับก็
ใช่ไหม
เป็นลักษณะเหมือนญี่ปุ่นเลยครับแต่ว่าก็ต้องมีการปรับเพราะว่าอย่างบ้านเรานี่ก็จะ
ครับผม
แตกต่างจากที่ญี่ปุ่นพอสมควรในเรื่องของสภาพอากาศครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างปรับให้มันสามารถใช้งานได้ดีในประเทศไทยครับ
ครับ ครับ ฮะ อ๋อก็ เดี๋ยวนะครับฟาร์มของป๊อปเสร็จเนี่ย ผมเนี่ยไม่พลาด ที่จะพาทุกท่านเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยหน้าตาของฟาร์มที่ป๊อปได้เริ่มทำไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววัน
ยินดีเลยครับ
grand opening เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพากันไปดูเรื่อยๆเลย
ครับ ยินดีเลยครับก็เรียนเชิญนะครับทั้งทางทีมงานพี่อั้นเองแล้วก็คนที่กำลังรับชมอยู่ครับว่า
นะครับก็ ครับผม ครับ
เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆครับ
ครับแต่ตอนนี้อากาศเริ่มร้อน เราก็เริ่มร้อน
<laughs> ครับ
ฉะนั้นเราไปดูอะไรเย็นๆใจดีกว่าไปดูปลาตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าณเวลาตอนนี้ ที่เราเข้ามาถ่ายเนี่ยปลาที่เนี่ยค่อนข้างน้อยลงแล้ว
ครับ
นะครับค่อนข้างน้อยลงเพราะว่าย้ายไปฟาร์มใหม่นะครับก็เริ่มน้อยลงแต่ว่าก็จะมีให้เราดูไม่ได้เยอะฉะนั้นเนี่ยก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับกับค่อยๆโตที่จะมีหน้าฟาร์มใหม่นะครับที่ไหนนะ
ใช่ครับ บางปลาม้าสุพรรณบุรี
บางปะมาสุพรรณบุรีนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลก็ขับรถจากนี้ไปสักมันครึ่งชั่วโมง45นาที
ประมาณ45 นาทีถึงเลยครับ
โดยประมาณนะครับจากตรงนี้คือบางบัวทองถูกไหม
บางบัวทอง
ขับจากบางบัวทองไปสัก45นาทีก็ถึงแล้วนะครับหรือว่า ท่านใดที่อยู่บริเวณตรงนั้นแถวๆนั้นบริเวณอะไรนะก็ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมแต่ตอนนี้ เดี๋ยว on air เนี่ยมันอาจจะยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดอีกทีเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราไปแพ็คปลากลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่นึงนะครับที่ปทุมธานีเพราะว่าที่นี่มี2ตัวที่ปทุมธานีอีก3ตัว เดี๋ยวไปดูกันเลยหน้าตาปลาที่เราจะต้องเอาเข้าบ้านอีก3ตัว ที่ที่2ครับ supreme koi House นะครับก็ ปลาบ่อนี้ ยังมีปลาสวยๆอีกเยอะให้คุณเข้ามาดูแต่ตอนนี้ เราใกล้จะแล้วครับ ใกล้จะขาวเหมือนแดดแล้ว ร้อนไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแพ็คเรียบร้อยแล้วเตรียมขนขึ้นกับ อ้าวมาดูนะครับอีก3ตัวของเราที่จะเอาเข้าเมื่อกี้ไปเก็บของที่นู่นมา2เดี๋ยวที่นี่อีก3หน้าตาปลาจะเป็นยังไง คือต้องบอกอย่างนี้ถุงดำทำไว้ทำไมพี่
ทำไว้เพื่ออะไรนะ
เอาทำเพื่ออะไร
เราอยากจะทำเราก็ทำถ้าเราไม่อยากทำเราก็ไม่ต้องทำ
คืออยากจะทำเราก็ทำเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำจะได้ประโยชน์อะไรวะเนี่ย คือการอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่
การปลาตกใจ
การปลามันตื่นนะครับเพราะว่าถ้าโยกย้ายเสร็จปั๊บบางที มันไปเจอใครไปเจอคนภายนอกเงี้ยปลาตื่นตกใจโดดมาในถุงอาจจะมีหลังหักหลังดอกกันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ช่วงแบบที่ การส่งประกวดอย่างเงี้ยก็ค่อยๆไปเรื่อยๆสมมุติว่าถ้าเรามันคุมถุงดำนะค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดให้มันไม่ตื่นนะครับ พอมันไม่ตื่นมันจะไม่มีปัญหาก็3ตัวนี่เลย ในเซอร์ นะครับอันนี้เป็นเซอร์ ทั้ง3ตัวเลยก็อันนี้โชว่า1แล้วก็ นี่โชว่าตัวที่2นะครับผมแล้วก็ คุจกุตัวที่3 3ตัวกับปลาทั้งหมดคือตอนนี้ ในเซอร์มัน39 39 38โดยประมาณนี้แต่ตัวจริงมัน41 42แล้ว นะครับ อยู่ในกล่องอีก3ตัว เดี๋ยวไปถึงนู่น เราแกะถุงมาแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าปลาทั้ง3ตัวหน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะครับ ไปเตรียมเดินทางต่อวันนี้ชีพจรลงเท้า ลงตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วเนี่ย2วันติดแล้วน้องๆเดินให้ตรงๆทางหน่อยเร็วๆ กูก็ได้ใช้งานคนแล้วเว้ย สบายครับวันนี้ ใช้งานไปเรื่อยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ เอาเร็วๆน้องเอาขึ้น เร็วๆอย่าให้ต้องให้สั่งให้มีน้ำมูกขอร้อง เอาเอียงดีๆตั้งตรงๆดิใส่ไปดันเข้าไปอีกเข้าไปอีกดันเข้าไปอีก
ลืมอะไรไหม
หรือ ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะโดนสตีนเขาอีก และแล้วเราก็มาถึง มุกนี้เมื่อกี้ ตากล้องเขาบอกให้เล่น ไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> มาถึงที่แล้ว เตรียมเอาลง3หน่วย เอาไม่ใช่3หน่วยพูดผิด3กล่อง5ตัว ไปเดี๋ยวเตรียมเอาขึ้น
1 hour later.
อ่ะเดี๋ยวเรา หลังจากไปตะเวนเก็บปลามา2ที่แล้วก็มาถึงที่หมายนะครับลอยถุงปลาไว้แล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว ก็เรามาถึงตั้งแต่ เท่าไหร่วะ2 โมงกว่าๆตอนนี้4 โมงครึ่งเกือบ5 โมงเย็นแล้วก็รออยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงก็ได้เลิกปล่อยปลาเอาบุญ ไม่ใช่ บ่อไฟเบอร์มันสูงก็ต้องปีนขึ้น โอ้ยทำไมเมื่อย เทคนิคอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าหลายๆท่านนะครับที่จะใช้กันก็คือพอเวลาเราไปแกะถุงปลานะครับแกะถุงปลาแล้วเราก็ เช็คดูน้ำระหว่างน้ำภายนอกกับน้ำภายในถุงก่อนนะครับว่าอุณหภูมิมันใกล้เคียงกันไหมลองสัมผัสด้วยมือตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่มั่นใจ
Okay.
ก็ ลองวักเอาน้ำเนี่ยน้ำจากภายนอกของถุงเนี่ยวักเข้าไปก่อน วักเข้าไปให้ปลามันรู้สึกว่า มันมีน้ำใหม่เข้ามานะครับมันจะเริ่มปรับตัวนิดๆหนึ่งแต่แค่2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิครับ มาเตรียม หลังจากเราลงปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ คือโดยปกติตัวผมเองเนี่ยเอาอย่างนี้ผมจะพักปลาประมาณ24 ชั่วโมงก่อน นะครับแล้วก็ค่อยไล่ยานะครับค่อยใส่ยาแต่ว่า พรุ่งนี้ ก็ค่อยไล่นะครับ24 ชั่วโมงตอนนี้ 5:15 แล้ว นะครับก็ไม่มีอะไรเสร็จภารกิจ คือจริงๆวันนี้มันมี กะว่าสบายๆชิวๆแต่พอดีมาเจออุบิเหตุคือปลาไล่ไข่กันผมก็เลยต้องรีบไปจัดการไอ้นู่นก่อนไอ้นี่ก็เลยต้องแช่ทิ้งไว้ประมาณนานพอดูก็จะบอกว่ามันก็นานนั่นแหละเพราะว่าเราก็ปรับสภาพไปให้นานๆไว้เลยนะครับยิ่งแช่นานเท่าไหร่ยิ่งดีปลาจะยิ่งไม่ค่อยมีปัญหานะครับระหว่างอุณหภูมิระหว่างน้ำเก่ากับน้ำใหม่เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้เราก็มาไล่ยากันอีกทีหนึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่า ตั้งแต่กี่โมงละ ตั้งแต่9 โมงเช้าตอนนี้เหรอ5 โมงเย็น5 โมงกว่าๆแล้วเพิ่งจะเสร็จนะครับ สนุก มัน นะครับคือ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ได้ทำสิ่งที่รักได้ทำสิ่งที่ชอบเวลาแม่งเดินเร็วมากต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่า กับ สนุกสวยงามพรุ่งนี้เข้ามาไล่ยาใหม่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เหนื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาท่านไปที่ไหนติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไม่รู้เลย มองจาก side view สวย